I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need love me, hey, hey.
สวัสดีครับ ก็เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับผลการแข่งขันฟุตซอลนะครับในคู่ไทยพบอินโดนีเซียนะครับซึ่งทีมอินโดนะครับสามารถที่จะยันเสมอทีมชาติไทยเอาไว้ได้ด้วยสกอร์ 2-2 นะครับซึ่งผมได้นั่งดูเกมนี้เนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าอินโดเนี่ยเตรียมตัวมาตั้งรับกับไทยอย่างเหนียวแน่นมากนะครับอุสมานเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะ และก็อีกคนนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือผู้รักษาประตูของอินโดนะครับซึ่งเหนียวมากนะครับคือกินพี่แกได้ยากมากนะครับกว่าจะยิงได้แต่ละลูกเนี่ยนะครับก็เล่นเอาเหนื่อยเลยแหละครับพี่แกเนี่ยเซฟกระจุยกระจายนะครับก็ถือว่าอินโดนะครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีการพัฒนาในกีฬานี้นะครับก็น่าจับตามองกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอินโดนีเซีย และเรามาฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนนะครับหลังจากที่ได้ทราบผลสกอร์นี้ซึ่งผมนำมาเสนอบางส่วนนะครับก็มาเริ่มกันที่ชาวไทยท่านนี้เลยครับก็ได้มาแสดงความรู้สึกไว้ว่าผู้รักษาประตูของอินโดนั้นคือ Man of the Match เลยแหละคุณคือที่สุดในเกมนี้ แล้วก็เช่นเดียวชาวไทยอีกคนนะครับมาเมนว่าไทยจะเข้ารอบสุดท้ายกับอินโดนีเซีย และเวียดนามจะถูกกำจัด สุดยอดอินโดนีเซีย เมนต่อไปครับมันเป็นเกมที่เหนื่อยกว่าที่คิด เกมป้องกันอินโดนั้นแข็งแกร่งมาก และขอชื่นชมจากใจพวกคุณดีจริงๆก็ยังถือว่าน่าพอใจที่สามารถเสมอได้ถือว่าเสียหายไม่มากแต่ก็น่าผิดหวังนิดหน่อยและพรุ่งนี้ ผมยังเชื่อว่าไทยจะเอาชนะมาเลเซียได้ พร้อมเข้าเส้นชัยเป็นแชมป์กลุ่ม แล้วก็มีชาวอินโดนะครับมาตอบกลับเม้นคนไทยคนนี้นะครับ ผมว่าไทยเอาชนะมาเลเซียได้ง่ายนะสนับสนุนจากอินโดนีเซีย เม้นต่อไปครับ ดีทั้งสองทีมสนับสนุนทั้งคู่จากเมียนมา และในเม้นต่อไปนะครับมีชาวอินโดนะครับมาคอมเมนต์ไว้ว่า ทีมไทยยังแกร่งและยังไม่แพ้ใคร และผมหวังว่าเราจะเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะ เมนต่อไปครับ อินโดนีเซีย พวกเขาทุ่มสุดตัวในเกมนี้จากเวียดนาม เมนต่อไปครับ โดยชาวอินโดท่านนี้นะครับได้มาแสดงความรู้สึกไว้ว่า ถ้าทีมเรายังใช้อดีตโค้ชจากญี่ปุ่นเคนสุเกะ ผมว่าทีมนี้เอาชนะไทยได้ง่ายๆนะโค้ชคนใหม่ของเราเพิ่งเข้าร่วมทีมของเราในเวลาไม่เพียงกี่สัปดาห์ดังนั้นการปรับตัวของพวกเขายังขาดอยู่ แม้จะแข็งแกร่งแต่ทีมของเราได้ก่อตัวขึ้นมาใหม่ และไทยแข็งแกร่งมากและฉลาดในการตัดสินใจ ไม่เล่นด้วยอารมณ์ของพวกเขา และในเม้นต่อไปครับมีคนไทยมาเม้นว่า มันเหมือนกับผู้รักษาประตูชาวอินโดนั้นไปชกมวยมันเจ็บมากอะฮ่า ยอดเยี่ยมมากจากประเทศไทย ก็คนไทยมาแซวนะครับ เม้นต่อไปครับทั้งสองทีมเล่นได้ดีในเกมนี้พวกเขามีผลงานที่ดีหวังว่าไทยและอินโดจะเล่นได้ดีกว่าในครั้งต่อไป ขอแสดงความนับถือเมนต่อไปครับ อินโดนีเซียเล่นในบ้านกับไทยถ้าอินโดนีเซียเล่นที่สนามกลางหรือในบ้านกับอินโดนีเซียผมเชื่อว่าอินโดสามารถชนะได้ เมนต่อไปครับ โดยมีชาวเวียดนามนะครับมาเมนไว้ว่า อินโดนีเซียเสมอไทยทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ดูจากความแข็งแกร่งของทั้งสองทีมแล้ว น่าจะเป็น2ชื่อในรอบ final เมนต่อไปครับ โดยมีชาวเวียดนามนะครับมาเมนอีกนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมฟุตซอลชาวอินโดนีเซีย ที่เสมอกับหนึ่งในทีมฟุตซอลชั้นนำของเอเชียประเทศไทย เมนต่อไปครับ อินโดนีเซียและไทยนั้นแข็งแกร่งจริงๆ จากเวียดนามนะครับ ต่อไปครับ น่าเสียดายที่อินโดนีเซียปล่อยให้ประเทศไทยบุกเยอะเกินไป ก็เมนนี้มาจากเวียดนามนะครับ และในเมนต่อไปนะครับ มีชาวเวียดนามนะครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า คุณหัวเราะเราในวันก่อน แต่วันนี้เราขอหัวเราะนะ เมนต่อไปครับ ทั้งสองทีมเล่นได้ดีเท่ากัน เสมอกัน เป็นผลงานที่ค่อนข้างดี แล้วเจอกันนะ เมนต่อไปครับ อันบากีกับอุสมานมูซา ลุกเป็นไฟจากอินโดนะครับ เมนต่อไปครับ โดยมีคนไทยนะครับ มาเมนว่า มันไม่น่าอายสำหรับทีมไทย ดีใจที่ทีมอาเซียนมีทีมที่แข็งแกร่งอีกทีม หรืออาจจะ2ทีมอย่างเมียนมา และแบบนี้ก็ต้องยก Man of the Match ให้กับผู้รักษาประตูของอินโดนีเซีย เมนต่อไปครับ เป็นเกมที่สนุกและผู้รักษาประตูชาวอินโดนั้นดีจริงๆ เซฟได้น่าทึ่งมาก เซฟน้ำลายสอ และมือของเขานั้นแดงไปหมดเลย เมนต่อไปครับ ผมว่าอุสมานมูซาคือนักฟุตซอลที่เก่งที่สุดในอาเซียน ก็คนนี้น่าจะเป็นคนอินโดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เมนต่อไปครับ ฉันคิดว่าประเทศอินโดและเมียนมาอยู่ในเบอร์ต้นๆของอาเซียน ก็เมนนี้จากไทยนะครับ ต่อไปครับ มีชาวเวียดนามนะครับ มาเมนว่า โอ้ย เหลือเชื่อจริงๆ ตอนแรกฉันคิดว่ามันจะไม่เป็นเกมที่ยากสำหรับประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับอินโดนีเซียสำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ อินโดนีเซียและเมียนมาทำให้ทัวร์นาเมนต์นี้น่าดึงดูดยิ่งกว่าที่เคย เมนต่อไปครับ โดยมีชาวมาเลเซียนะครับมาเมนว่า เป็นผลงานที่น่าประทับใจของอินโดนีเซีย สามารถเล่นเกมที่ดีกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย ฉันมักจะมีปัญหากับแฟนชาวอินโด แต่ความคิดเห็นของฉันจะยุติธรรมเสมอ เมนนี้จากมาเลเซียนะครับ เมนต่อไปเลยครับ ทำได้ดีมากอินโดนีเซีย และ MVP คือผู้รักษาประตูของอินโดนีเซีย และเจอกันใหม่ในรอบสุดท้าย เมนต่อไปครับ อินโดนีเซียนั้นทำได้ดีมาก ทีมของคุณพัฒนาขึ้นมาก ก็ไม่ได้จากไทยนะครับ แล้วก็มีชาวอินโดนะครับมาตอบกลับเม้นคนไทยคนนี้นะครับ ขอบคุณนะเพื่อนชาวไทย เมนต่อไปครับ ชาวอินโดนีเซียและชาวไทยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ต่อไปครับ นี่มันเป็นเกมที่สนุกสนาน พูดตามตรง ฉันรู้สึกมีความสุขและภูมิใจ เมื่อผู้เล่นของไทยนั้นคำนับเมื่อเขาทำประตูที่2ได้ คำทักทายจากอินโดนีเซีย ต่อไปครับ ขอบคุณเพื่อนชาวไทยและเวียดนาม คุณเป็นเพื่อนของชาวอินโดนีเซีย และไปกันที่เมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็ท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เป็นเกมที่ดีมาก หวังว่าจะได้ดูเกมแบบนี้อีกครั้ง ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ ที่มีความรู้สึกต่อผลการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ถ้ามีความรู้สึกกันอย่างไรในเกมนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ